สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องสับปะรดทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 บ้านน่าอยู่ และครอบครัวแสนสุขค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ได้ชมคลิปคุณครูตั้ง 4 วันแล้ว เด็กๆ พอจะทราบไหมว่า คุณพ่อภาษาอังกฤษว่ายังไง คุณแม่ภาษาอังกฤษว่ายังไง หรือว่าภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไง ภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะ แต่คุณครูแหววเชื่อว่าเด็กๆนะ ต้องรู้แล้วแหละ เด็กๆ เมื่ออยู่บ้านนะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ต่างๆ ด้วยนะลูกนะนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูแหววนะคะ มีเพลง บ้านของฉันมาฝากเด็กๆด้วยนะ ถ้าเด็กๆ คนไหนร้องได้ เดี๋ยวมาร้องไปพร้อมกับครูแหววเลยนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้าปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้าปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงบ้านของฉันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกร้องเพลงกันด้วยนะคะ แล้วฝึกท่องคำศัพท์ภาษาต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะ หรือว่าถ้าเด็กๆมีโอกาสหรือคุณพ่อมีเวลาคุณแม่มีเวลานะ ส่งคลิปมาให้คุณครูแหววดูด้วยนะคะ วันนี้ ครูแหววต้องไปแล้วนะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ